อันนี้เราจะมาแช่ข้าวยาคูให้ลูกนะครับ อันนี้จะเป็น ถั่วเขียวกับงาดำใส่ไปละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าว กล้องน้ำนมนะครับ ซึ่งเราก็เกี่ยวตอนที่มันกำลังเป็นน้ำนม แล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซนะครับ มันเป็นข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารสูง เอาสามอย่างนี้ผสมกัน แล้วก็แช่ไว้สัก คืนหนึ่งวันหรือวันหนึ่ง ไม่ได้ทำนานละนะครับ ทำไม่ยากนะครับ สามอย่างผสมกันเสร็จแล้วก็แช่ไว้ เทลงไปเลย เสร็จแล้ว แล้วก็แช่ไว้ เห็นไหมครับ ข้าวมันจะเขียวๆอยู่เลย โอเคนะครับ แช่ไว้เดี๋ยวเราจะไป ต้มนะครับ หลังจากที่แช่เสร็จแล้วก็ล้างออกสักสองสามน้ำนะครับ ทำไม่ยาก